ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ห้าประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน วันนี้เป็นวันสถาปนาครบรอบปีที่ แปดสิบสอง ของกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ห้า เชิญทุกท่านประนมมือครับ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิครับอนุศาสนาจารย์มณฑลทหารบกที่สิบเจ็ดจะได้ลาด ผ้าภูษาโย เพื่อที่ท่านประธานจะได้ทอดผ้า บังสุกุล เป็นทักษิณานุปทานครับเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่อดีตกำลังพลผู้เสียชีวิตไปแล้วใน ส่วนสังกัดของกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ห้า ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานทอดผ้าบังสุกุล ทั้งสิบไตร ครับ พระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้สดับปกรณ์ครับพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลครับ
สังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติ เตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติ เตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ประธานกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลแด่อดีตกำลังพลผู้วายชนไปแล้ว ครับนิมนต์ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขีติกาย อาหิตายาสถา อุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะบูชาจักตา
ปัจจัยไทยธรรมเบื้องหน้าพระคุณเจ้าครับ ลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติอีกเก้าท่านเข้าประเคนถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระคุณเจ้าขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
เจริญพรคุณโยมพันเอกอายุพันธ์กรรณสูตร ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ห้าประธานในพิธี คุณโยมพันโทจตุพรธานีพัฒน์ผู้บังคับกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ห้า ผู้ที่ดูแลหน่วยและก็เป็นเจ้าภาพในการจัดงานวันนี้ อาตมาเองขอชื่นชมขออนุโมทนา ที่เราได้ร่วมกันบำเพ็ญกุศล ในวันครบรอบ วันสถาปนาขอให้โยมมีความอดทนนะ ขันติคือความอดทน พระผู้มีพระภาคเจ้าสอนธรรมะให้เราพึงปฏิบัติ ความอดทนนี้แหละจะทำให้เราทุกท่าน ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาเรื่องราวต่างๆโยมท่านทั้งหลายไม่ว่าเราจะต้องปฏิบัติหน้าที่เหนื่อยล้า หนักสักเพียงใด ขอให้เรานึกถึงปณิธานความตั้งใจ ที่เราพึงปฏิบัติเสมอมาการได้ช่วยเหลือแก่สังคมแก่ส่วนรวม อาตมาขอฝากกำลังใจให้ทุกท่าน ที่มาร่วมกันบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลในวันนี้ จงมีธรรมะปฏิบัติเริ่มต้นจากความขยันวิริยะภาคเพียร สุดท้ายนี้อาตมาขอกราบอาราธนาคุณพระรัตนตรัยทั้งสาม บารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบารมีของพระธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาบารมีของพระสงฆ์ซึ่งเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบารมีหลวงพ่อสมหวังหลวงพ่อทันใจ บารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ห้า ณสถานที่แห่งนี้บูรพาจารย์ผู้มีพระคุณที่ล่วงลับไปแล้วที่มีอุปการะคุณต่อสถานที่แห่งนี้ขอจงดลบันดาลประทานพรให้ท่านประธานในพิธีแขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย ทุกคนทุกท่านได้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ขอให้โยมมีครอบครัวที่มีความสุขและก็มีความอบอุ่นถ้ามีลูกมีหลานก็ขอให้ว่านอนสอนง่ายให้ลูกหลานของคุณโยมทุกท่านยึดมั่นในความกตัญญูกตเวทิตาคุณ หากว่าโยมมียศมีตำแหน่งก็ขอให้โยมได้เจริญในยศในตำแหน่ง
เด็กหญิงสิริพัฒน์สอนบุญมี เด็กชายกฤษดานนท์ชมถุงยาง เด็กหญิงอริญญาชอบสวน เด็กหญิงพิชธิดาศรีไทย เชิญคุณจักรพันธ์ จากสถานการณ์ความมั่นคงจังหวัดชายแดนภาคใต้ทองอาราม เด็กชายธนเดชกันเรืองชัย เด็กชายธนพลกันเรืองชัย เด็กชายเอกวุฒิช่วยเจริญ เด็กหญิงมนทนารัตนโชติ